องค์กรที่ยึดมั่นในคุณธรรม ความมีมาตรฐานความเป็นเลิศ ให้เป็นที่ยอมรับเชื่อถือและศรัทธาและให้บริการด้วยใจ สร้างสรรค์นวัตกรรมที่ทันสมัย เพื่อให้คนไทยทุกคน ทดสอบถึงการศึกษาทดสอบและประเมินผลให้คนในทุกชนชั้นเท่าเทียมกัน ศูนย์กลางทางการศึกษาเที่ยงตรงมั่นคงทุกครามาตรฐานเพื่อคนไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชน หรือที่มีชื่อย่อว่าสทศ เป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบริหารจัดการ และดำเนินการเกี่ยวกับการศึกษา วิจัย พัฒนา และให้บริการทางการประเมินผลทางการศึกษา และทดสอบการศึกษาอย่างต่อเนื่องค่ะการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ O-NET เป็นการทดสอบเพื่อวัดความรู้และความคิดตามมาตรฐานการเรียนรู้ในหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ค่ะ ให้กับนักเรียนที่กำลังศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 รวมทั้งนักเรียนเทียบเท่าในแต่ละระดับชั้นค่ะสำหรับวิดีทัศน์ชุดนี้นะคะ จัดทำขึ้นเพื่อใช้ในการบริหารการทดสอบให้เป็นไปตามมาตรฐานการทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ ซึ่งเป็นมาตรฐานเพื่อการประกันคุณภาพว่า ระบบการบริหารการทดสอบมีความชัดเจน สามารถปฏิบัติได้จริง มีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับ และเชื่อถือได้ในระดับชาติและระดับนานาชาติ และให้การบริหารการทดสอบในระดับสนามสอบและห้องสอบเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ โดยเฉพาะกรรมการคุมสอบ ขอให้ปฏิบัติตามวิธีการทำงานของกรรมการคุมสอบอย่างเคร่งครัดในทุกวิชาที่มีการสอบ เราไปติดตามชมกันนะคะว่าคณะกรรมการระดับสนามสอบประกอบไปด้วยใครบ้าง และวิธีการทำงานของกรรมการคุมสอบเป็นอย่างไร เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
คณะกรรมการระดับสนามสอบมีตำแหน่งที่สำคัญประกอบด้วย 1. หัวหน้าสนามสอบ หัวหน้าสนามสอบเป็นประธานศูนย์เครือข่าย ผู้อำนวยการต่างโรงเรียน หรือผู้ที่ศูนย์สอบพิจารณาแต่งตั้งตามความเหมาะสม 2. กรรมการกลาง อัตรา1คนต่อ3ห้องสอบ 3. กรรมการคุมสอบ อัตรา2คนต่อ1ห้องสอบ กรรมการคุมสอบในแต่ละห้องสอบจะต้องมาจากต่างโรงเรียนกัน และกรรมการคุมสอบไม่คุมสอบนักเรียนตนเอง 4. เจ้าหน้าที่ประสานงานประจำสนามสอบ ซึ่งเป็นครูอาจารย์โรงเรียนที่เป็นสนามสอบทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานเรื่องอาคารสถานที่ และอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ กับบุคลากรภายในสนามสอบ โดยไม่ต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับแบบทดสอบ กระดาษคำตอบ และการบริหารการทดสอบ 5. เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นครู อาจารย์โรงเรียนที่เป็นสนามสอบ เพื่อทำหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์ ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการสอบ 6. เจ้าหน้าที่พยาบาล ซึ่งเป็นครูอาจารย์ โรงเรียนที่เป็นสนามสอบ ดูแลรักษาและบรรเทาอาการเจ็บป่วย หรือบาดเจ็บของผู้เข้าสอบภายในสนามสอบ 7. นักการภารโรงอัตรา1คนต่อ5ห้องสอบ 8. เจ้าหน้าที่อื่นๆ เช่น เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ในสนามสอบที่มีความเสี่ยง สามารถพิจารณาแต่งตั้งเจ้าหน้าที่เพิ่มเติม เพื่อดูแลความเรียบร้อยในสนามสอบ วิธีการทำงานของกรรมการคุมสอบ ก่อนเวลาสอบ 30 นาที 1. รายงานตัวต่อหัวหน้าสนามสอบ 2. รับ 1. ซองแบบทดสอบ 2. ซองกระดาษคำตอบ 3. ใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบสทศ 2 มี2แผ่นต่อวิชา และตรวจสอบซองแบบทดสอบว่าชำรุดหรือมีการเปิดซองแบบทดสอบก่อนหรือไม่ พร้อมทั้งตรวจสอบใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบสทศ 2 ซองแบบทดสอบและซองกระดาษคำตอบว่าตรงกับวิชาที่จะสอบ หากพบปัญหาให้รายงานหัวหน้าสนามสอบทันที ก่อนเวลาสอบ 20 นาที ตรวจสอบความเรียบร้อยภายในห้องสอบ เช่น บอร์ดนิทรรศการ อุปกรณ์หนังสือเรียน รวมทั้งสิ่งสนับสนุนที่มีเนื้อหาที่อาจส่งผลต่อความไม่โปร่งใสในการสอบ หากพบเห็นให้แจ้งหัวหน้าสนามสอบเพื่อดำเนินการแก้ไข ก่อนเวลาสอบ 15 นาที ให้กรรมการคุมสอบยืนประจำที่ประตูเพื่อตรวจหลักฐานของผู้เข้าสอบก่อนอนุญาตให้เข้าห้องสอบ ซึ่งปฏิบัติดังนี้ 1. ตรวจดูบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวนักเรียน หากไม่มีให้ติดต่อหัวหน้าสนามสอบ 2. ตรวจดูรูปในบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวนักเรียนเทียบกับตัวผู้เข้าสอบว่าเป็นบุคคลเดียวกัน จึงอนุญาตให้เข้าสอบ หากไม่ใช่บุคคลเดียวกัน ให้ติดต่อหัวหน้าสนามสอบ 3. ตรวจดูอุปกรณ์ของผู้เข้าสอบ อนุญาตให้ผู้เข้าสอบนำเฉพาะปากกา ดินสอ 2B ยางลบ และกบเหลาดินสอเท่านั้นเข้าห้องสอบ 4. แจ้งให้ผู้เข้าสอบนั่งที่โต๊ะให้ตรงตามรายชื่อและหมายเลขที่นั่งสอบ โดยดูจากสติกเกอร์บนโต๊ะและแผนผังที่นั่งสอบหน้าห้อง ก่อนเวลาสอบ 10 นาที 1. แจ้งตารางสอบ ระเบียบการสอบ และแจ้งให้ผู้เข้าสอบใช้ปากกาในการกรอกข้อมูล ใช้ดินสอดำ 2B ในการระบาย และในกรณีที่มีการแก้ไขให้ใช้ยางลบลบให้สะอาด 2. ให้กรรมการคุมสอบนำซองบรรจุแบบทดสอบ แสดงให้ผู้เข้าสอบทั้งห้องได้เห็นว่าซองอยู่ในสภาพเรียบร้อย 3. ให้ผู้เข้าสอบ2คนที่เป็นสักขีพยาน ลงลายมือชื่อเพื่อยืนยันความเรียบร้อยของซองแบบทดสอบในใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบสทศ2ทั้ง2แผ่น 4. กรรมการคุมสอบแจกกระดาษคำตอบให้กับผู้เข้าสอบ เรียงตามลำดับเลขที่นั่งสอบจากน้อยไปหามากเป็นรูปตัวอยู่ตามที่สทศ.ได้จัดเรียงมาให้แล้ว 5. เมื่อแจกกระดาษคำตอบเสร็จเรียบร้อย ให้แจ้งผู้เข้าสอบทุกคน ปฏิบัติพร้อมกันตามลำดับดังนี้ 5.1 ตรวจสอบรายชื่อบนหัวกระดาษคำตอบว่าตรงกับชื่อตนเองและข้อมูลต่างๆบนหัวกระดาษคำตอบว่าถูกต้อง หากไม่ถูกต้องต้องแจ้งกรรมการคุมสอบทันที 5.2 ให้ผู้เข้าสอบลงลายมือชื่อในช่องลายมือชื่อผู้เข้าสอบ ก่อนเวลาสอบ 5 นาที 1. แจกแบบทดสอบ ให้ผู้เข้าสอบตามลำดับเลขที่นั่งสอบจากน้อยไปหามากเป็นรูปตัวอยู่โดยยังไม่ให้ผู้เข้าสอบเปิดแบบทดสอบจนกว่าจะได้รับอนุญาต 2. ให้ผู้เข้าสอบกรอกชื่อ สกุล เลขที่นั่งสอบ และสถานที่สอบบนหน้าปกแบบทดสอบด้วยปากกา เมื่อถึงเวลาสอบ 1. แจ้งให้ผู้เข้าสอบเปิดแบบทดสอบได้ 2. แจ้งให้ผู้เข้าสอบเปิดนับจำนวนหน้าของแบบทดสอบว่าครบถ้วน หากแบบทดสอบหน้าใดหรือข้อใดพิมพ์ไม่ชัดเจน ให้แจ้งกรรมการคุมสอบเพื่อเปลี่ยนแบบทดสอบฉบับใหม่ทันที 3. ประกาศให้ผู้เข้าสอบอ่านคำชี้แจงให้เข้าใจและเริ่มทำแบบทดสอบ เน้นย้ำให้ผู้เข้าสอบระบายคำตอบด้วยดินสอดำ 2B เท่านั้น หลังจากการสอบผ่านไปแล้ว 30 นาที 1. กรรมการคุมสอบนำใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบสทศ2ทั้ง2แผ่นให้ผู้เข้าสอบลงชื่อ 2. ให้ผู้เข้าสอบกรอกรหัสชุดข้อสอบที่ตนเองได้รับและลงลายมือชื่อด้วยปากกาในใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบสทศ2ทั้ง2แผ่นและย้ำว่าให้ผู้เข้าสอบลงลายมือชื่อให้เหมือนกับในกระดาษคำตอบสทศ1 3. ระหว่างที่ผู้เข้าสอบลงลายมือชื่อกรรมการคุมสอบต้องตรวจสอบข้อมูลและการระบายรหัสชุดข้อสอบของผู้เข้าสอบว่าถูกต้องและให้กรรมการคุมสอบลงลายมือชื่อในช่องลายมือชื่อกรรมการคุมสอบ 4. เก็บแบบทดสอบและกระดาษคำตอบของนักเรียนที่ขาดสอบกลับคืน 5. ไม่อนุญาตให้ผู้เข้าสอบที่มาสายเกิน 30 นาทีเข้าห้องสอบ ผู้เข้าสอบที่มาสายภายใน 30 นาทีหลังจากที่เริ่มสอบไม่ว่ากรณีใดๆจะไม่ได้รับการต่อเวลาสำหรับการสอบในวิชานั้นๆ
ข้อปฏิบัติของกรรมการคุมสอบในระหว่างการสอบ 1. ห้ามกรรมการคุมสอบแก้ไขแบบทดสอบ หรืออธิบายใดๆเพิ่มเติมจากคำชี้แจงในแบบทดสอบ เว้นแต่จะได้รับแจ้งจากหัวหน้าสนามสอบ 2. ห้ามผู้เข้าสอบและกรรมการคุมสอบนำแบบทดสอบและกระดาษคำตอบออกไปจากห้องสอบ แบบทดสอบถือเป็นเอกสารลับทางราชการและเป็นสมบัติของสทศ. 3. ห้ามผู้เข้าสอบและกรรมการคุมสอบ จดบันทึกข้อความใดๆออกจากห้องสอบเป็นอันขาด 4. ห้ามกรรมการคุมสอบทำสำเนาแบบทดสอบด้วยวิธีการถ่ายภาพ ถ่ายเอกสาร และวิธีการอื่นๆโดยเด็ดขาด 5. ห้ามกรรมการคุมสอบใช้โทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์สื่อสาร และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด 6. กำกับการสอบในห้องสอบตลอดเวลา ยกเว้นมีเหตุสุดวิสัย จะต้องมีกรรมการอย่างน้อย 1 คนอยู่ในห้องสอบ 7. งดทำกิจกรรมที่อาจส่งผลให้เกิดการทุจริต หรือรบกวนผู้เข้าสอบ เช่น พูดคุยเสียงดัง เล่นไลน์ เล่น Facebook ทำงานส่วนตัว อ่านหนังสือ เป็นต้น 8. ประกาศเวลาให้ผู้เข้าสอบทราบในแต่ละวิชาดังนี้ ครั้งที่ 1 เมื่อการสอบผ่านไป 1 ชั่วโมง ครั้งที่ 2 ก่อนหมดเวลาสอบ 5 นาที ครั้งที่ 3 เมื่อหมดเวลาสอบ และเมื่อหมดเวลาสอบแล้ว กรรมการคุมสอบต้องทำอย่างไรบ้าง ไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
เมื่อหมดเวลาสอบ 1. ประกาศให้ผู้เข้าสอบวางดินสอหรือปากกาและหยุดทำแบบทดสอบและตรวจสอบความเรียบร้อยของกระดาษคำตอบ 2. ให้ผู้เข้าสอบวางกระดาษคำตอบบนแบบทดสอบ 3. ห้ามผู้เข้าสอบลุกจากที่นั่งจนกว่ากรรมการคุมสอบจะอนุญาต 4. กรรมการคุมสอบตรวจสอบการกรอกข้อมูลของผู้เข้าสอบบนปกแบบทดสอบและตรวจดูการระบายรหัสชุดข้อสอบและการลงลายมือชื่อบนหัวกระดาษคำตอบให้ครบถ้วนและถูกต้อง 5. กรรมการคุมสอบคนที่ 1 เก็บกระดาษคำตอบ กรรมการคุมสอบคนที่ 2 เก็บแบบทดสอบ 6. เมื่อเก็บแบบทดสอบและกระดาษคำตอบเรียบร้อยแล้ว ประกาศให้ผู้เข้าสอบลุกออกจากห้องสอบอย่างเป็นระเบียบ 7. กรรมการคุมสอบตรวจนับจำนวนแบบทดสอบให้ครบถ้วนตามที่ระบุหน้าซองและบรรจุลงซอง 8. กรรมการคุมสอบตรวจสอบความถูกต้องของใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบสทศ 2 ทั้งสองแผ่นและกรอกข้อมูล